ขาวอวบเยี่ยมมาก สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทักทายทุกคนในป่าอีกแล้วค่ะ อยากจะบอกว่าพอมาถึงปุ๊บก็หันไปเจอเห็ด ใช่เห็ดผึ้งหวานหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปดูกัน วันนี้อากาศดีค่ะ ก็เลยอยากจะเดินเข้าป่ามาส่องเห็ดกันดูบ้าง ไม่ได้มาหลายวันแล้ว อันนี้ก็เห็ดผึ้งหวานค่ะ มีตัวทากด้วยหนึ่งตัว ขาก็นิ่มๆเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะลองไปตัดขาดู อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งหวานเหมือนกัน แต่ว่า หมดสภาพแล้วจ้ะ ดูสิ ตอนเรามาเดินก็ไม่เจอเนาะ ไม่ได้มาเดิน 2-3 วันละ เห็ดบาน อยากจะบอกว่านะเดินมาเจอเห็ดผึ้งหวานค่ะ แต่ว่าดอกยังเล็กอยู่เลยนะ เก็บดีไหม ถ้าไม่เก็บก็ไม่ทันตัวทากอยู่ดี ข้างหน้าอีก2ดอก แปลว่าตอนนี้เห็ดผึ้งหวานมาละ นี่3ดอกก็แกงในหม้อหนึ่งพอดีเลยนะ เรียงกันเลย พี่น้อง3คน <laughs> มาตัดขากันจ้ะ นี่ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดีเลยนะ ถ้าได้เจอเห็ดผึ้งแล้ว แปลว่าเห็ดผึ้งกำลังมา ตัดไปเยอะๆค่ะ ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่าถ้ามันโคนมันเน่าๆก็เอาออกไป นี่แหละ3ดอก <laughs> 3ดอกแรกจ้ะ เรียงกันเป็นแถวเลย ไปต่อค่ะ ดูเห็ดน้ำหมาก อันนี้เห็ดผึ้งแม่มด เหลือครึ่งทาง โดนตัวทากกิน อันนี้ก็ เห็ดผึ้งแม่มด สวยดี แต่ไม่เก็บหรอกค่ะ เดี๋ยวดูก่อนใช่เห็ดผึ้งหวานไหม โอ้ ปล่อยไว้เถอะค่ะ เน่าแล้ว เดินไปเดินมาเจอเห็ดผึ้งจ้า กินได้ไหมเนี่ย ไหนขอดูสภาพหน่อย โอ้ ตัวทากกำลังเลย ขาอาจจะนิ่มๆอยู่ โอ้ มีตัวทากด้วย ไหนลองตัดขาดูก่อน แต่หมวกยังสวยอยู่เลยนะ สรุปได้แต่หมวกค่ะ เอาฟองน้ำมันออกแล้ว หมวกมันยังแข็งๆอยู่ ได้อยู่ค่ะ ดอกนี้ได้ไหม ตามองมาเห็นพอดีเลย โอ้ย ดอกแข็งๆเลย ได้อยู่ค่ะ เอาไป อย่ามองหาก่อน นี่เรามาหาเห็ดมันปูยังไม่เจอเลยนะ เสียดายจัง มาไม่ทัน ไปซะแล้ว อ่ะ ปล่อยไว้ตัวทากกิน เจออีกหนึ่งดอก โอ้ย จ้ะ ดอกนี้สวยถ่ายรูปนิดนึง ถ้าปล่อยอีกหน่อยนะ ถ้าดอกใหญ่กว่านี้จะน่ากินกว่านี้อีก โอเค อยากจะบอกว่าเจอเห็ดมันปูแล้ว เห็นแต่ไกล3ดอก ดอกใหญ่ๆ อุ๊ย ไม่ใช่3ดอกแล้ว โอ้โห ขาวอวบเยี่ยมมาก นึกว่าจะไม่เจอแล้วเห็ดมันปู เจอจนได้ ป่าเยอรมันนี่ <laughs> กว่าจะเจอเห็ดมันปูนี่ ยากเย็นเหลือเกิน ไม่เหมือนฝั่งฟินแลนด์ ฝั่งสวีเดน 4ดอกจ้ะ เดี๋ยวมองหารอบๆก่อน สรุปมีอยู่หย่อมเดียว 4 ดอก 4 ดอก ดอกใหญ่ๆ โอ้ย โอ้ย ขาใหญ่ดี นะแกงได้หม้อหนึ่งพอดีนั่นแหละ4 ดอก เดินหาต่อ เกิดจะฟลุกเจออีก เห็นหัวน้ำตาลน้ำตาล ใช่ไหม อ้าว เห็ดผึ้งเลือด วันนี้ไม่เก็บเห็ดผึ้งเลือดจ้ะ เห็ดผึ้งเลือดพักไว้ก่อน อันนี้ก็เห็ดไข่ เห็ดตะไคร้เรียกไปเรียกมาเหลือ เห็ดไข่ ดอกสีเขียว ขายังแข็งอยู่เลยนะ แต่วันนี้ ไม่เก็บจ้ะ มีเต็มป่าเลยค่ะ วันนี้จะมาตามล่าหาเห็ดมันปูจ้ะ ไปต่อ ใช่ไหมนะ เห็นหัวน้ำตาลไกลๆ น่าจะใช่นะ เฮ้ย หนึ่งดอก สองดอก อุ๊ย ข้างหน้าอีก ข้างหน้าอีกหนึ่งดอก สามดอกจ้ะ นานๆจะเจอที ดีนะ มาทันตัวทาก โอ้อย่างกับขนมปัง ขายังแข็งๆอยู่ มาตัดขา แต่เชื่อเลยวันนี้จะมาเจอเห็ดผึ้งหวาน อุ้ย ได้ไหมเนี่ย นะได้อยู่ ยังไปไม่ถึงแหล่ง เห็ดมันปูเลยนะ ต้องเดินไปอีก ได้อีก3ดอกจ้ะ หอมด้วย โอเค เจออีกแล้วอ่ะ เห็นหัวน้ำตาลไกลๆ ใช่ไหม อ้าว เห็ดผึ้งเลือดจ้า ถอนมาแล้วด้วย เอากลับคืนได้ไหม ปิดไว้ เห็ดผึ้งเลือด หรือว่าเห็ดผึ้งแม่มด ดูสิ แต่ดอกนี้สวยนะ ดอกนี้สวย โหยน่าเก็บมากเลย เอานี้อีกดอก อุ้ยหลายดอกเลย มองรอบๆคือเป็น10ดอกเลย จะเดินหาผึ้งหวานอีกสักดอกหนึ่ง ก็จะกลับละ เมื่อกี้มาวิ่งผ่านมาเห็นเราหยุดชะงักเลย <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตเห็ดที่เราเก็บได้วันนี้ค่ะ ปล่อยให้มาวิ่งไปก่อน อันนี้คือเห็ดผึ้งหวานที่เราได้วันนี้ค่ะ กี่ดอกเนี่ย ประมาณ 5-6 ดอก ส่วนเห็ดมันปู <laughs> ได้ประมาณ4ดอก อันที่จริงอ่ะ ถ้าเดินตรงไปข้างหน้าเราก็จะเจอเห็ดมันปูค่ะ แต่ว่าตอนนี้6 โมงแล้ว นาว่าจะกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใหม่ค่ะ อันนี้ก็ได้แกงหม้อแล้ว 2หม้อเลยแหละ ไปละ ก็อยากจะบอกว่าฝั่ง german เราไม่สามารถที่จะเก็บเห็ดไปขายได้เหมือนฝั่งฟินแลนด์แล้วก็ฝั่งสวีเดนหรือเดนมาร์กนะคะ เราก็เก็บได้แค่พอกินค่ะ นี่เป็นทางกลับบ้านค่ะ